ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> พี่น้องที่เคารพครับ ครั้งที่แล้ว ไอ้ฝ่ายโน้น มันใช้มือตบ เราก็มีตีนตบหัวใจตบใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ครั้งนี้ มันมีนกหวีด เราก็มีหวูดรถไฟความเร็วสูงไปทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ก็เอากันดูเอากันดูเอากันดู คุณจะชนะผมมึงจะชนะกูหรือเปล่า ขอตอบว่าไม่มีวันหรอกที่นกหวีดจะมาชนะหวูดรถไฟความเร็วสูงเป็นอันขาดไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางพี่น้องไม่มีทาง พี่น้องครับ ผมเนี่ย ผมวันนี้เนี่ยไปสามงานเลยครับ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องกราบเรียนพี่น้องก่อน ว่าในวันนี้เนี่ย พวกเราไม่ต้องเป่าหวีดไม่ต้องเป่าโหวตพึบเดียวเต็มทั้งแผ่นดินเลยครับ เต็มทั้งแผ่นดินครับ ผมเนี่ยไป ราชประสงค์ ไปงานของบก.รายจุด ต้องกราบเรียนพี่น้องนะครับว่าขณะนี้เนี่ย ราชประสงค์แทบจะหยุดการคมนาคมโดยสิ้นเชิงนะครับเต็มไปด้วยคนสีแดงครับเสื้อสีแดงแล้วก็ริบบิ้นสีแดงครับ แล้วที่เทคนิคดอนเมือง ผมต้องกราบเรียนพี่น้องนะครับว่าไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยมันเป็นอันธพาลทางการเมืองจริงๆมันส่งลูกสมุนของมันนะครับเป็นอันธพาลตัวกระจอกกระจอกร้อยสองร้อยคนหมายมุ่งที่จะมาปิดโรงเรียนของเราปรากฏว่าพอเสื้อแดงเรามา สามพัน คนมันวิ่งหางจุกตูดไปเลยครับ ผมจึงเตือนพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่าอย่าอาจหาญมาทาบรัศมีคนเสื้อแดงเป็นอันขาดครับ นี่ผมเล่าเฉพาะหนูหลิงนะ ก็หลายหมื่นคนแล้วครับแล้วรางรถไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย ตอนแรกผมดูไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ มันเป่าหวีดเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะกังวลใจเอ๊ะว่ามันเป่าหวีดนี่คนเยอะ แต่ขอโทษนะครับวันนี้เนี่ยคนเสื้อแดงเต็มสกายวอล์กของรางรถไฟฟ้าตรงบริเวณราชประสงค์จนไม่มีทางเดินสัญจรผ่านไปมาเลยครับมากกว่าของพวกมันประมาณสักสิบเท่าได้ครับ สิบเท่าได้ แล้วผมก็เป็นห่วงนะครับเอ๊ะคนเสื้อแดง จะมีความ บาดหมางใจกันหรือเปล่าจะมีความไม่สบายใจกันต่อกันหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีเลยครับคนเสื้อแดงหัวใจเดียวกันก็คือต้องเอาฆาตกรไอ้มาร์คไอ้เทพมาเข้าคุกให้ได้ครับเอาไอ้มาร์คไอ้เทพมาเข้าคุกให้ได้ครับ วันนี้ตรงกันทั้งหมดทั่วประเทศแล้วครับตรงกันทั้งหมดเลย แล้วผมกราบเรียนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยโฆษกเขาอาจจะ พูดตัวเลขทดลองแต่ผมดูด้วยสายตาของผมเนี่ยในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมคำนวณดูคร่าวๆที่นี่เนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนอย่างแน่นอนครับสุเทพมาดูซะสุเทพมาดูกล้องจับให้มันดูเลยจับให้สุเทพมาดู ที่นี่ห้าหมื่นคนแล้วครับ แล้วผมต้องกราบเรียนนะครับผมออกมาจากโรงเรียนเทคนิคดอนเมืองเนี่ยประมาณสามโมงครึ่ง ขับรถมาเนี่ยขยับทีละศอกทีละศอกครับรถมันติดยาวจากเนี่ยไปจนถึงถนนสงประภาเลยครับแสดงว่าคนที่รอมาร่วมกับเราอีกหลายหมื่นคนอย่างแน่นอนครับ ขนาดผมซ้อนมอเตอร์ไซค์มานี่นะครับยังใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเลย พี่น้องคิดดูสิครับว่าขนาดมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้หนึ่งแสนอย่างแน่นอนไอ้เทพมึงมาดูซะมึงมาดูซะไอ้เทพ พี่น้องอย่าไปคิดว่าผมพูดผมพูดคำหยาบนะครับ เพราะคนอย่างนี้เนี่ยมันใช้ภาษาอื่นไม่ได้ต้องบอกว่าไอ้เทพมึงจิกหัวมาดูซะว่าของพวกเรานี่หนึ่งแสนคนนะเว้ยไอ้เทพ คือคนที่โกหกตอแหลนี่นะครับ แล้วพูดไพเราะกับมันไม่ได้ พี่น้องนะครับผมอยากจะผ่านเวทีของเราเนี่ยกราบเรียนไปยังพี่น้องทั่วทั้งประเทศว่าไอ้เทพเนี่ยมันเป็นตัวโกหกตอแหลที่ฉกาจฉกรรจ์ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ คือมันเริ่มต้นบอกว่าจะต่อต้านพรบนิรโทษกรรม สุดซอยเหมาเข่ง มันเริ่มต้นบอกว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยต้องการเอาเงิน สี่หมื่นหกพัน บาท นี่มันเอาสติปัญญาหางอึ่งของมันมาคิด ดูแคลนทักษิณเกินไปแล้วสุเทพเอ๋ยไอ้เงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ยทักษิณหาประมาณเดือนเดียวก็มากกว่า สี่หมื่นหกพัน ล้านแล้วครับสุเทพเทือกสุบรรณ คนอย่างนี้เอามาบริหารชาติบ้านเมืองไม่ได้ นี่แหละทักษิณเนี่ยถึงจะบอกไงสอนสุเทพเทือกสุบรรณผมเอาคำพูดของทักษิณมาสอนสุเทพเทือกสุบรรณ ทักษิณบอกว่าคนอย่างเขาเนี่ยนะคนอย่างท่านนายกทักษิณเนี่ยสามารถเนรมิตกระดาษขึ้นมาเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรเป็น เป็นสมบัติได้มหาศาลก็ท่านไปดูสิครับตอนที่นายกทักษิณเนี่ยนะครับ โดนคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับใช้ปืนเนี่ยไล่ท่านออกนอกประเทศปรากฏว่าท่านไปขอยืมเงินเพื่อนสนิทของท่านไปซื้อแมนซิตี้ หลังจากนั้นสุเทพเทือกสุบรรณกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปบีบบังคับประเทศอังกฤษเพื่อขับท่านอีกทีหนึ่งท่านขายแมนซิตี้ได้กำไรหน่อๆ แปดพัน ล้านครับสุเทพอย่าอิจฉานะ สุเทพอย่าอิจฉา คือผมเนี่ยติดตามการเมืองมาโดยตลอดนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันเก่งอะไรสักอย่างบ้างหรือเปล่า คิดไปคิดมาทำไปทำมาปรากฏว่าไอ้เทพเนี่ยมันเก่งสองอย่างครับ เก่งอย่างแรกก็คือแย่งเมียเพ่นแย่งเมียเพื่อนมาเป็นเมียครับ แย่งเมียเพื่อนมาเป็นเมีย อย่างที่สองก็คือโกงสมบัติแผ่นดินครับ โกงสมบัติแผ่นดินนี่ไงโฉนดบินเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยผมไม่เคยนึกเลยนะว่าโฉนดมันจะบินได้ แต่มันบินได้ที่เขาแพงครับขอให้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยครับ นอกจากนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ที่จริงอะผมไม่อยากจะพูดเลยแต่จำเป็นต้องพูดแล้ว คือผมก็เคยนิยมชมชอบนะครับ ก็เคยนับถือกันมาก่อนแต่วันนี้ผมนับถือคุณไม่ได้แล้วครับนายชวนหลีกภัยครับ นับถือคุณไม่ได้เลย คือครั้งแรกนี่นะ ผมหงายหลังเลยครับผมหงายหลังกับนายชวนอยู่สองสามครั้ง ครั้งแรกเนี่ยนายชวนเขาบอกว่าเขาจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ผมอยากจะเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียกปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตคืนมาจากนายชวนหลีกภัยครับ เอาคุณหมอไปกล่าวหาเขาง่ายๆได้ยังไงอ่ะ ผมไม่ได้กล่าวหาเขาง่ายๆครับพี่น้องเชื่อผมไหมครับว่าไอ้บัณฑิตนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์มันไม่รู้จักคำว่าคนจนมันแปลคำว่าคนจนไม่เป็นมันไม่รู้ว่าคนจนในประเทศไทยอยู่ที่ไหนครับมันต้องไปถามกฤษฎีกาอย่างนี้ต้องไปทวงบัญชีต้องไปทวงปริญญานิติศาสตร์คืนจากนายชวนหลีกภัยได้แล้วครับ เป็นไปได้ยังไงครับว่าจบนิติศาสตร์เนี่ยไม่รู้จักคำว่าคนจน ในชวนนี่แหละครับเขาบอกว่าไม่รู้จักคนจน ไม่รู้นิยามของคนจน ต้องไปตั้งนะฮะตั้งแถนตั้งตั้งตั้งคำถามเนี่ยตั้งแท่นถามกฤษฎีกา ผมเนี่ยสังเวชใจกับนายชวนจริงๆผมจึงอยากจะถามประชาคมธรรมศาสตร์ครับว่าประชาคมธรรมศาสตร์ครับคุณยังจะดำรงปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตของนายชวนหลีกภัยอีกต่อไปหรือในเมื่อนายชวนไม่รู้จักคำว่าคนจนแปลว่าอะไร เอาคืนไปเลยครับ ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตเนี่ยจากนายชวนหลีกภัยและผมยังจะกราบเรียนไปยังสถาบันอีกสถาบันหนึ่งคือสถาบันเนติบัณฑิตคือถ้าหากว่าถึงขั้นที่ไม่รู้จักนิยามของคำว่าคนจนนี่นะผมว่าคุณถอนนะฮะคุณถอนเนติบัณฑิตสภาแห่งประเทศไทยจากนายชวนเสียเถอะครับ และครั้งที่สองนี่นะครับที่ผมรู้สึกเนี่ยนายชวนนี่เป็นคนที่คดในข้องอในกระดูกจริงๆ อ้าวทำไมคุณหมอไปพูดเขาแรงอย่างนี้ก็พูดแรงสิครับมันเป็นความจริงนี่ครับ ก็ในเมื่อเราสู้กันมาในเดือนพฤษภา เราสู้กันมาในเดือนพฤษภาในวันนั้นเนี่ย ผมยังญาติดีกับไอ้ไอ้หัวเกรียนหม้อห้อมเนี่ยรู้จักไหมไอ้หัวเกรียนหม้อห้อม วันนั้นผมยังญาติดีกับมันอยู่แต่วันนี้ตัดญาติขาดมิตรแล้วครับ ตั้งแต่สิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้าไปต้นมาจนถึงวันนี้ทำให้ผมรู้จักสำนวนไทยดีขึ้นมากเลยกับไอ้หัวเกรียนหม้อห้อมนี่นะคุณกับผมเนี่ยผี ครับเราร่วมกันขับไล่สุจินดาคาประยูรรสช ทั้งนี้เนื่องจากรสชเอาปืนมาไล่ยิงกระบาลพวกเรานี่แหละ เอาปืนมาไล่ยิงกระบาลเราปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งร่วมต่อสู้มากันตลอด ร่วมต่อสู้กันมาโดยตลอดแต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทรยศหักหลังมิตรร่วมรบอย่างอำมหิตที่สุดเลยครับ เพราะพรรคประชาธิปัตย์และนายชวนหลีกภัยเนี่ยชี้นิ้วไปหาจำลองบอกว่าจำลองพาคนไปตายครับพี่น้องนี่คือสันดานธาตุแท้ของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือนอกจากโกหกตอแหลแล้วมันยังพร้อมที่จะทรยศหักหลังเพื่อนมิตรได้ตลอดเวลาครับ ที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยไม่ใช่เล่าด้วยความสนุกนะครับ ผมเล่าเนี่ยเพื่อจะบอกกล่าวไปยังพี่น้องทั้งหลาย ที่ไปชุมนุมกันตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พี่น้องที่เคารพท่านมีสิทธิ์ครับในการที่จะประท้วงนั่นประท้วงนี่ท่านมีสิทธิ์ที่จะไปชุมนุมที่โน่นที่นี่ท่านมีสิทธิ์ที่จะตามหลังพรรคการเมืองพรรคโน้นพรรคนี้แต่ผมถามท่านตรงๆนะครับถามท่านตรงๆ ท่านยอมไปตามหลังไอ้พวกโกหกตอแหลแล้วทรยศหักหลังเพื่อนหรือเปล่าครับคุณครับ ผมจึงต้องกราบเรียนให้ทราบธาตุแท้ของพรรคประชาธิปัตย์ก่อน นอกจากนี้นะครับ พวกมันเนี่ยเริ่มต้นโดยการ บอกว่าต่อต้านนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งและสุดซอย แล้วมันก็ใส่ร้ายป้ายสีครบชุดเลย ไอ้นรไอ้นิรโทษนี่นะครับเอาสมมตินะในวันนี้หยุดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเลิกไปเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่านิรโทษเหมาเข่งสุดซอยนี่นะครับมันเป็นจริง ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันก็เป็นนิรโทษเป็นกฎหมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานการเงินแม้แต่นิดหน่อยแต่นายสุเทพกับนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะโกหกตอแหลประชาชนทั้งประเทศว่าเป็นเนื้อโทษที่เกี่ยวข้องกับการเงินครับพี่น้องครับ ไม่เกี่ยวกับการเงินเลยและไม่เกี่ยวกับการคืนเงินนายกทักษิณแล้วผมจะบอกคุณนะ นายกทักษิณเนี่ยเขาเคยบอกอาจจะผ่านทีวี อาจจะผ่าน วิทยุ ผมทราบมาครับว่ามีเหมืองทองที่แอฟริกา เขาขายไม่ออกเขาจนแต้มเขาเลยมาหานายกทักษิณให้นายกทักษิณซื้อ นายกทักษิณเป็นคนฉลาดครับก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยนายกทักษิณเนี่ยเขาไปตรวจสอบดูก่อนว่าในหนึ่งกิโลกรัมของดินที่ขุดมาเนี่ยมีมีทองเท่าไหร่ ปรากฏว่ามีทองคุ้มที่จะซื้อนายกทักษิณก็เลยซื้อครับ และปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ ถัดมาอีกประมาณปีกว่าๆหรือสองปีปรากฏว่าเหมืองทองดังกล่าวพบแร่ยูเรเนียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่แพงที่สุดในโลกครับ ก็เลยทำให้นายกทักษิณสามารถเสกกระดาษกลายเป็นทองคำได้นี่ไงเพราะฉะนั้นสุเทพเทือกสุบรรณ คุณอย่ามาหลอกคนทั้งประเทศเลย แล้วคุณอย่ามากล่าวหานายกทักษิณเลยนะครับว่านิรโทษเพื่อที่จะไปช่วยทักษิณไอ้นี่มันโกหกตอแหลโดยสิ้นเชิงและโกหกหน้าด้านๆด้วยครับ ข้อต่อมาผมจะกราบเรียนพี่น้องนะคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันซ่อนดาบไว้ข้างหลัง หน้าฉากมันทำตัวเป็นนักบุญ ดูราวกับว่ามันต้องการมาต่อต้านเนื้อโทษเหมาเข่งแต่ความจริงพี่น้องครับวันนี้มันปรากฏชัดแล้ว ว่ามันต้องการล้มนายกยิ่งลักษณ์และมันต้องการล้มระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับพี่น้อง ผมถามพี่น้องจริงๆนะครับว่าจะยอมให้สุเทพเทือกสุบรรณมันล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะยอมให้สุเทพเทือกสุบรรณมันล้มระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปล่าครับ ยอมไหม ยอมไหมเปล่า คือความตั้งใจมันจริงๆเนี่ยก็คือดาบที่มันซ่อนอยู่ข้างหลัง แต่ด้านหน้ามันก็เล่นละครต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะชักดาบออกมาในวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้เราพร้อมที่จะต่อสู้กันในสุเทพเทือกสุบรรณหรือเปล่าครับพี่น้องพร้อมไหม นี่ผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าผมยืนยันในเรื่องสันติวิธีเพราะฉะนั้นการต่อสู้ของเราสันติวิธีการต่อสู้ของเราไม่ได้ใช้ปืนผาหน้าไม้นะครับแต่การต่อสู้ของเราจะใช้มวลชนเรือนแสนเรือนล้านเรือนหกสิบล้านทั่วประเทศปรากฏออกมาพร้อมๆกันบอกว่ากูไม่เอามึงอีกต่อไปแล้วไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมบอกแล้วครับว่าผมจะใช้ภาษาสุภาพกับไอ้พวกนี้ไม่ได้ เมื่อวานอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันปราศัยเนี่ยโกหกอย่างหน้าด้านๆเลย มันบอกว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ ทำให้ประชาชนที่ไปชุมนุมกันตายสักแม้เพียงคนเดียว ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะรัฐบาลเราไม่มีวันที่จะใช้กระสุนกับพี่น้องประชาชนถึงถึงแม้ว่าจะไปชุมนุมกับพวกสุเทพเทือกสุบรรณก็ตามเพราะสิ่งที่มันพูดเนี่ยโกหกตอแหลโดยสิ้นเชิง แต่อภิสิทธิ์เนี่ยนอกจากโกหกตอแหลยังอำมหิตวิปริตผิดมนุษย์ด้วยครับพี่น้องครับ เอาทำไมผมไปพูดรุนแรงกับเขาอย่างนั้นเนี่ยมีหลายคนบอกว่าคุณหมอสันติวิธีนะ ก็ไม่วิปริต นะครับไม่อำมหิตวิปริตผิดมนุษย์ได้ยังไง ก็คุณเนี่ยรัฐบาลของคุณเนี่ย สั่งยิงหัวประชาชนตั้งเกือบร้อยศพแต่คุณไม่เคยพูดคำว่าขอโทษสักคำเลยใช่หรือเปล่า ผมยืนยันนะครับว่าพวกเขานั่นแหละเป็นคนฆ่า เอาคุณหมอไปกล่าวหาเขาอย่างนี้ได้ยังไงไม่ใช่ครับศาลครับ ศาลเนี่ยนะชี้มาสิบสี่ศพครับ สิบสี่ศพนะครับ และมีสิบสองศพศาลชี้ชัดๆแต่ทั้งสิบสี่ศพเนี่ยศาลชี้ว่าผู้ตายเนี่ยตายด้วยกระสุนขนาดจุดสองสองสามหรือ ห้าจุดสองสองหก หรือ ห้าจุดห้าสาม ซึ่งก็คือกระสุนที่ใช้กับอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และทาโวนั่นก็คือกระสุนที่ใช้กับอาวุธสงครามที่ทหารเท่านั้นใช้ครับพี่น้องครับ ศาลเป็นคนตัดสินนะศาลเป็นคนพิพากษาครับและผมจะกราบเรียนพี่น้องไม่ต้องประหวั่นพรั่นพรึงใดๆมีคนมาโต้เถียงกับผมบอกคุณหมอครับถ้าเอาอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอาสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นศาลแล้วไม่รู้กี่ปี นะครับมันจะจับมันติดคุกได้พี่น้องไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องเวลา แต่สิ่งที่เราจะต้องวางน้ำหนักวางเป็นหลักการไว้ก็คือว่าฆาตกรมันต้องขึ้นสู่ศาลพิพากษาตามกระบวนยุติธรรมครับ พี่น้องดูกัมพูชาสิครับกัมพูชาเนี่ย นะรัฐบาลพรพจน์นี่นะครับ เริ่มฆ่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านมาแล้ว สามสิบแปด ปีพรพจน์ยังนั่งอยู่ในคอกจำเลยเลยใช่หรือเปล่าพี่น้อง ดังนั้นเราจึงอยากจะให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณนั่งอยู่ในคอกจำเลยจนกว่าพวกมันจะเข้าคุกหรือถูกประหารชีวิตครับไม่ว่ากี่ปีก็ตาม ไม่ว่ากี่ปีก็ตาม ยิ่งนั่งนานหลายปีสิบปียี่สิบปีความอัปยศอดสูมันจะเกิดขึ้นกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็นายสุเทพเทือกสุบรรณรวมทั้งตระกูลเทือกเขาเหล่ากอของมันทั้งขโยงไปหมดเลยครับพินาศหมด ผมไม่อยากจะละลาบละล้วงไปถึงตระกูลเวชชาชีวะนะครับแต่ผมอยากให้ตระกูลเวชชาชีวะเนี่ยนะ อยากให้ตระกูลเวชชาชีวะอัปเปหิในอภิสิทธิ์ออกจากตระกูลโดยเร็วที่สุดครับอัปเปหิไปเลย เอาผมพูดด้วยความปรารถนาดีต่อตระกูลเวชชาชีวะนะครับ และผมก็พูดด้วยความปรารถนาดีต่อตระกูลเทือกสุบรรณ ผมอยากจะบอกตระกูลเทือกสุบรรณครับวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณรีบประกาศอัปเปหิตัวกาลกินีเสนียดจันไรออกจากครอบครัวคุณทันทีคือไอ้สุเทพเทือกสุบรรณครับ อย่างน้อยก็จะรักษาเกียรติยศและเกียรติภูมิของตระกูลเวชชาชีวะและเกียรติยศและเกียรติภูมิของตระกูลเทือกสุบรรณได้ ไม่งั้นเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงครับสมมติว่าศาลเนี่ยนะเอาไอ้พวกนี้ขึ้นสู่คอกจำเลยเนี่ยสามสิบปีท่านครับตลอดเวลาสามสิบปีสังคมก็จะประนามตระกูลเทือกสุบรรณสังคมก็จะประนามตระกูลเวชชาชีวะอยู่ทุกวี่ทุกวันใช่ไหมครับ นี่ผมชี้ทางสวรรค์ให้กับตระกูลเวชชาชีวะและผมชี้ทางสวรรค์ให้กับเทือกสุบรรณนะถ้าคุณไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะแล้วคุณจะรู้ว่านรกมันมีจริงครับ ข้อต่อมาผมกราบเรียนพี่น้องนะครับไม่ทราบว่าเวลาผมหมดแล้วหรือยังนะครับรู้สึกเขาจะมาส่งสัญญาณแล้วผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องนะครับในการต่อสู้เนี่ยเราต้องกำหนดมิตรกำหนดศัตรูให้ถูกต้อง ไอ้นี่เป็นระยะใหญ่ ระยะใหญ่ๆนี่นะฮะเราต้องกำหนดมิตรกำหนดศัตรูให้ถูกต้อง ระยะใหญ่ๆก็คือเราต้องการโค่นล้มระบอบอมาตยาธิปไตย เราต้องการที่จะสถาปนาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้แข็งแรง แต่ในการต่อสู้แต่ละยก แต่ละสมรภูมิแต่ละแต่ละศึกเนี่ยการศึกเล็กๆเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ศัตรูให้ถูกนะครับ ผมถามพี่น้องนะเอาตอนนี้เอาตอนนี้นะถ้าใครตอบถูกมาเอารางวัลจากผมมาเอารางวัลจากผมผมถามพี่น้องนะณวินาทีเนี่ยใครเป็นศัตรูตัวสำคัญที่สุดเอาวินาทีเนี่ยใครเป็นศัตรูตัวสำคัญที่สุดครับ เอาผมเฉลยดีกว่า ท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้นะไม่มีปัญหา เพราะรัฐบาลเราถอยแล้วครับ รัฐบาลเราไม่เอาแล้วนิรโทษเหมาเข่ง พรรคร่วมรัฐบาลทั้งสี่พรรคเนี่ยก็ให้สัตย์ปฏิญาณแล้วให้สัตยาบันแล้วว่าไม่เอานิรโทษเหมาเข่ง ประธานวุฒิสภาก็บอกแล้วไม่เอานิรโทษเหมาเข่งจะตีให้ตกแต่มันมีดันผ่าดันผ่ามีไอ้สวลากตั้งมันเสือกเข้ามาขวางครับพี่น้องครับ เพราะในวินาทีนี่นะศัตรูของประชาชนทั่วทั้งประเทศ เพราะผมเงี่ยหูฟังนะฮะผมเงี่ยหูฟัง ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขาปรารถนาที่อยากจะให้นิรโทษเหมาเข่งมันตกไป แต่ปรากฏว่าเมื่อไอ้สวลากตั้งมันเข้ามาเสือกครับขวางเอาไว้ครับ ก่อนหน้านี้ไอ้สวลากตั้งเนี่ยมันบอกเลยนะครับว่ามันไม่เอานิรโทษเหมาเข่งมันบอกเลยพูดอยู่ทุกวี่ทุกวันไม่เอานิรโทษเหมาเข่งแล้ววันนี้วันนี้ทำไมพวกคุณถึงมาขวางนิรโทษเหมาเข่งและไอ้พวกสวลากตั้ง และผมสงสารประธานนิคมนะครับ ท่านเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองที่น่าเคารพจริงๆ คือไอ้สวลากตั้งนี่นะมันไปประชุมครับมันลงมันลงชื่อเข้าร่วมประชุม แต่พอเข้าประชุมจริงๆมันไม่เข้าอ่ะ มันเข้าไปอยู่ในห้องนึงอ่ะ มันรวมตัวกันอยู่ในห้องแล้วมันเรียกประธานนิคมมา ประธานนิคมท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะ ท่านต้องการให้เรื่องนิรโทษเหมาเข่งมันจบไป จะได้ไม่มีเงื่อนไขให้ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณปลุกระดมมวลชนมาโค่นล้มรัฐบาลของเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ปมเงื่อนชี้ขาดนะ ก็คือไอ้พวกสวลากตั้งนั่นเองอะพี่น้องครับ ผมจึงอยากจะกราบเรียนพี่น้องนะครับผมเนี่ยมีหมายศาลอยู่ มีเงื่อนไขของศาลอยู่ไม่มีปัญหาครับถึงจะมีหมายศาลมีเงื่อนมีเงื่อนไขของศาลผมก็พร้อมที่จะ สนทนาปราศัยกับพี่น้องเพราะผมเคารพ ดุลพินิจและวิจารณญาณของพี่น้องทุกคน เพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะมีสติปัญญามีมันสมอง ไม่น้อยกว่าผมบางคนมากกว่าผมเสียด้วยซ้ำไปใช่หรือเปล่า ดังนั้นพี่น้องใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณนะครับว่า ทำอย่างไรถึงจะลากไอ้พวกสวลากตั้งเนี่ยเข้าร่วมประชุมในวันจันทร์แล้วให้ปัด นะครับให้ตีโต้เนื้อโทษเหมาเข่งตกไปเสียทีครับสวลากตั้งทั้งหลาย ผมฝากพี่น้องนะครับเราต้องลงมือทำนะครับไม่งั้นปล่อยให้สวลากตั้งเนี่ย นะครับมันเล่นตลกทางการเมืองมันเล่นเล่เพทุบายทางการเมืองนี้ไม่ได้นะครับมันกดกระทบกระเทือนครับเพราะว่าตราบเท่าที่เรายังไม่สามารถที่จะเอาเนื้อโทษเหมาเข่งนี้ตกไปเนี่ยไอ้เทพเนี่ยมันก็จะพูดตลอดเวลาว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่จริงใจ ทั้งทั้งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่จริงใจแล้วแต่มันติดขัดอยู่ที่ไอ้สวลากตั้งใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ผมอยากจะยุติตรงเท่านี้นะพรุ่งนี้มีคำพิพากษาศาลโลก สิบเอ็ด พฤศจิกายนพี่น้องไม่ต้องตกใจ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเชื่อว่าศาลโลกจะพิพากษาในทางที่ให้สองประเทศปรองดองกัน แน่นอนครับเพราะในวันนี้ทิศทางของโลกคือทิศทางสันติภาพไม่ใช่ทิศทางสงครามผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ แต่หากเกิดเหตุการณ์ประการใดก็แล้วแต่ที่พลิกผันและทำให้กัมพูชาได้เปรียบพี่น้องครับไม่ใช่รัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับที่ทำให้ประเทศไทยเสียแผ่นดินแต่รัฐบาลชวนหลีกภัยและรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ทำให้ประเทศไทยเสียแผ่นดินไปเรียบร้อยแล้วครับ โดย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นะครับผมไม่มีเวลาที่จะมากราบเรียนพี่น้องแต่ผมยืนยันเพราะนั้นไม่ต้องตระหนกตกใจ ไม่ว่าศาลโลกจะพิพากษาออกมาอย่างไรก็ตามไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยคนที่ไปรบกับกัมพูชาคือรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่หรือเปล่า รบจนเขาเนี่ยต้องไปขอศาลโลกใช่หรือเปล่า และคนที่ไปเขียน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ก็คือสุขุมพันธ์บริพัตรลงนามกับวาคิมฮงครับพี่น้องครับ บอกว่าให้ปักปันชายแดนโดยใช้แผนที่ฝรั่งเศสหนึ่งต่อสองแสนครับพี่น้องครับ ไอ้แผนที่ฝรั่งเศสหนึ่งต่อสองแสนนั่นหมายความว่าไทยเสียดินแดนไปเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่ารัฐบาลชวนหลีกภัย รัฐบาลชวนหลีกภัยโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ทำให้ประเทศไทยเสียแผ่นดินให้กัมพูชาไปเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียง